กลิ่น summer กลิ่นชาเขียวชาขาวลองเลือกได้ที่ชอบ
ที่เราเล็งไว้ก่อนทำ WORKSHOP นะครับ แล้วก็วิธีการนะครับก็คือเปิดฝาขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งให้ตรงนะครับ แล้วก็หยดลงไป ห้า หยดสำหรับกลิ่นที่เราเลือกนะครับ
คุณครูครับเอ่อผสมกลิ่นได้ไหมครับ เอาครบห้าหยด
ครบห้าไหมครับ หยดแล้วเนาะได้ไหมครับ เมื่อสักครู่มีคำถามด้วยแววตาสงสัยมาก ว่าไม่ได้กินจริงเหรอวะ และเพื่อนๆในโต๊ะก็ช่วยกันตอบว่า ได้
ไหนหยดเสร็จยังครับ
หยดยังไม่เสร็จเพราะว่าอัพ ไอ จี Story อยู่ค่ะ ลงทวิตค่ะลงทวิต ระหว่างนี้เดี๋ยวให้แฟนๆหยดก่อนนะครับ
อุ๊ย ช่วงนี้อยากดูหนังจัง พูดลอยๆครับ พูดลอยๆอืม <coughs> ช่วงนี้อยากดูหนังเป็นพิเศษเลย <coughs> แล้วฝากฝากส่งสารไปที่เซ็นทรัลเวสเกตได้ไหม ไม่แบบวันนี้คนไปเวสเกตเยอะไง
โอ้ยคนอยู่นี่ก็เยอะ อยู่นี่ก็เยอะ
อ่ะผมอาจจะแบบชวนพี่เก่งไปดูก็ได้ อ๋อนี้ทุกคนหยดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอเค อยากรู้ว่าทุกคนแบบหยดกลิ่นอะไรไปบ้าง Ocean ผมก็หยด Ocean ไปเหมือนกัน ผมหยด Ocean ไปสองหยดแล้ว Peony อีกสี่หยดครับ หกหยด เป็นไรไหม
ใช่ค่ะก็ที่ให้หยดอ่าปริมาณห้าห้าหยดนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำหอมค่อนข้างเข้มข้นถ้าเราหยดมากเกินไปมันจะทำให้ระคายเคืองกับผิวเราค่ะ ห้าหยดก็เลยเป็นปริมาณที่แบบ
อืม ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า
เคืองนะ
ผม ผิวแข็งแรง
ไม่มีนะคะผิวแพ้ง่ายคนละงาน
ทุกคนหยดเสร็จแล้วไหมครับ หยดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ มีเรื่องมากราบขออภัยครับ เมื่อสักครู่ที่เราเล่นเกมไป เซตสุดท้ายเกินมาหนึ่งคนครับ นับเกิน หมายถึงว่าตอบถูกห้าคน แต่จริงๆเราต้องการสี่คน เพราะฉะนั้นนะครับห้าคนสุดท้ายเมื่อสักครู่ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะเพื่อให้เหลือสี่คน กราบขออภัยจริงๆครับเมื่อสักครู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับที่ที่นั่งโต๊ะหมายเลขสิบ เก้า สาม แปด สาม สาม แล้วก็หมายเลขห้า เดี๋ยวเรามาอีกหนึ่งคำถาม
พร้อมยังครับ เหมือนนี่เลยเหมือนแบบ เป็น survival
เจอ Hunger Game คำถามนี้ให้โทมัสคิดดีกว่าว่าให้เลือกระหว่างอะไรกับอะไร
เลือกระหว่าง อืม ถ้าเลือกระหว่างไข่ต้มกับอย่างอื่นก็คงรู้อยู่แล้วว่าผมจะเลือกอะไร มันก็จะง่ายเกินไง เอาเอาเป็น อืม ผักหรือผลไม้น่าจะง่ายครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยกินผัก
กันเลย
เฮ้ย ผมกินผัก โอ้โห ทุกคน แต่คือล่าสุดผมสั่ง ผมสั่งซุกี้แห้ง ไม่ใส่ผักมา ใช่ กินเส้นกับไข่แล้วก็เพิ่มหมูครับ แต่ไม่กินผัก เอาเป็น อะไรดี รู้ละ
ให้เลือกระหว่าง
ให้เลือกระหว่าง ซีรีส์ หรือ การ์ตูน
ง่ายไปหรอ ง่าย
รู้ป่าวผมจะเลือกอะไร บ้านะผมก็ดู
เลือกฉีกไปเลย
ผมก็ดูแบบการ์ตูนไม่ค่อยบ่อย ก็ดูไม่ก็แบบก็น้องก็ก็น้องก็ก็ดูเหมือนกัน
ยังไม่มีใครว่าอะไรเลยค่ะเมื่อสักครู่ ไม่มีใครว่าอะไรเลยมันร้อนๆแปลกๆ
เริ่มแล้วครับ เอาเป็นของคาวหรือของหวาน
เออ เลือกเลยไหมฮะ ให้เขียนเลยไหม
มาเลือกเลยครับ
โอเคของคาวหรือของหวานนะครับสำหรับพี่ที่นั่งโต๊ะหมายเลขสิบ เก้า สาม แปด สาม สามแล้วก็หมายเลขห้านะครับ เรียบร้อยไหมครับ มีการอ่านมือกันเกิดขึ้นเมื่อสักครู่ พร้อมไหมครับ รอบนี้ขอยกมือสูงๆนะครับใครเลือกของหวานบ้างครับ ของหวานมีอยู่สามท่านใช่ไหมครับแล้วก็ของคาวอีกสองท่านใช่ไหมครับพี่ของคาวยกมือให้นิดนึงครับ โอเคนะครับและที่โทมัสเลือกคือ
ของ
ของ
ของฉันเอง ล้อเล่น
อะไรคือของเธอ
ล้อเล่นครับผมตอบของคาวครับ อืมเพราะว่าของหวาน กินบ่อยแล้ว ไม่จริงๆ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 ผมเป็นคนที่ชอบกินไอศครีมมาก
โอเคเพราะฉะนั้นนะครับของคาวสองท่านก็จะอยู่โต๊ะทางด้านหลังนะครับคือหมายเลข แปดและ สามสิบสาม อ่านทวนอีกรอบแล้วก็กราบขออภัยอีกรอบนะครับสามสิบแปดและสามสิบสามนะครับเหลืออีกสองท่านครับพี่ทั้งสามคนครับกลับสู่สังเวียนอีกหนึ่งรอบครับ
สู้ๆนะครับผม
ปกติทานไอศครีมไหมครับ
ทานครับทานไอศครีมครับ
ทานไอศครีมนะครับ ให้เลือกระหว่าง ชาเขียวกับช็อกโกแลตดีไหมครับ
โอ้ จริงๆแล้วมีอันหนึ่งที่แบบ กินบ่อย และก็อีกอันหนึ่งที่ไม่ค่อยกินบ่อยเท่าไหร่ครับ
อ่ะงั้นให้โทมัสเป็นคนแบบว่าเลือกรสดีกว่าใช่
เลือกเลย ผมจะไม่ใบ้นะทุกคน
ไม่ใบ้ด้วยอันนี้ ชาเขียวหรือช็อกโกแลตครับ โอเคเรียบร้อยไหมครับ แน่เราสามคนนี้อยู่โต๊ะเดียวกันเลยนะครับ เราพร้อมใช่ไหมพร้อมยังครับพร้อมแล้ว ใครเลือกชาเขียวบ้างครับ สามคนเลยเพราะฉะนั้น เราก็สู่เกมต่อไปค่ะ
ชาเขียวครับ นี่ใจตรงกันเลยนะเนี่ย
ใส่ตรงกันเลยให้เลือกเทศกาลดีกว่าครับ คริสต์มาสหรือฮาโลวีนครับ
อันนี้บอกแล้วตอบได้เลย ตอบได้เลย
อ่ะงั้นให้โทมัสคิดอีกหนึ่งข้อครับ โยนภาระเลย
เฮ้ยอยากอยากรู้ว่าพี่ทุกคนคิดว่าผมชอบอะไร ใช่
สักพักโป๊ะฮาโลวีนครับ เป็นไรกลับบ้านหมดเลย อ่ะให้เลือกเราอืม
เอาเอาหมดหมดแล้วใช่ไหมครับ เอาเป็น
สนุกจังเลยอ่ะ
เอาเป็น
สีไหมครับสีสี
สี สี สีฟ้าหรือสีชมพู
อ่าอันนี้ต้องตัวถามเองอ่ะพี่ๆทั้งสามท่านพร้อมไหมครับ ฟ้าหรือชมพูครับ สนุกไหม มันเครียดหรอไม่เครียด โอเคได้แล้วนะครับเรียบร้อยไหมครับ
โอเคครับ ผมเรียบร้อยแล้ว
ใครเลือกสีชมพูบ้างครับ หนึ่งคนใครเลือกสีฟ้าบ้างครับ สองท่านนะครับและสีที่โทมัสเลือกครับ
อืม คือสี ฟ้าครับ เย้
หายเครียดหรือยังคะ หายเครียดแล้วเนาะ ที่นั่งโต๊ะหมายเลขสิบและ ห้าครับ ยินดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้โชคดีสิบท่านของเรานะครับหมายเลขสิบเก้า เจ็ด หก ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด สามสิบห้า สามสิบแปด สามสิบสาม สิบและห้าครับ โอเค
ชอบมากเลย ชอบปากกานี้มากเลยครับ
ปากกาซื้อที่ไหนนะครับ
ซื้อได้ที่ บี ทู เอส นะครับทุกคน
เข้ารอบที่สองแล้ว โอเคครับกลิ่นเรียบร้อยนะครับทุกอย่างเรียบร้อยไปกันต่อ นะครับ
เย้
ต่อไปสิ่งที่เราจะทำครับคุณครูครับ
โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตกแต่งกันค่ะ ก็จะมีมะนาวแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้ใช้ทั้งหมดหรือว่าตัดครึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าแบบว่า อยากตัดครึ่งแล้วก็ตกแต่งฝั่งนึงเป็นดอกไม้ก็ทำได้
ขยายเสียงให้นะครับลำดับต่อไปเราก็จะมีการใช้ดอกไม้นะครับแห้งนะครับที่อยู่บริเวณข้างหน้านะครับในการตกแต่งนะครับซึ่งเมื่อสักครู่เราบอกกันไปแล้วว่าจะมีดอกเก๊กฮวยดอกคำฝอยดอกมะลิดอกลาเวนเดอร์แล้วก็มะนาวนะครับอันนี้สามารถทำได้นะครับอยากจะใส่มะนาวทั้ง ชิ้นเลยก็ได้หรือว่าจะตัดครึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งใส่เป็นดอกไม้ก็ได้นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบตัดตัดครึ่งไปแล้วแล้วแบบเอาไปฝากให้คนคนหนึ่งได้ไหมอะครับ
ฝากใครคะ
มนรักคีบมะนาว
แม่ คลินิกหมอฟันข้างล่างวันนี้ลูกค้าเต็มเลย เหยินล้วน รอบนี้สำหรับใครที่ตัดฟันอยู่บอกคุณหมอดึงยางแรงนิดนึง
อุ้ยกรรไกรเขาดีมากเลยนะครับผมอยากทราบว่า
ซื้อที่ไหนนะครับ
ซื้อที่ไหนเหรอครับ เออซื้อที่ บี ทู เอส นะครับ
เข้ารอบที่สามแล้ว
<laughs>
เหมือนทำยอดเนาะ
อืมแล้วก็ใส่พวกอันนี้ใช่ไหมครับ อันอันอันนี้คืออะไรอะครับ
ผสมได้หมดเลยปะ ได้ใช่ไหม ใส่เลยนะ ไม่เป็นไร ใส่สักครั้ง มันจะได้สดชื่น
ก็คือตอนนี้มัดมัดยี่สิบสี่ขวบก็คือใส่ทุกดอกเลยนะฮะ
นี่ เรียบร้อยแล้วครับผมก็คือว่าผมใส่ทุกอย่างไปเลย
ปรบมือ
เอามะนาวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ทับแล้วกันครับอืม
เย
แล้วก็เดี๋ยวเอาไปฝากเพื่อ้นทีเดียวเลย
คือ ฝากใครนะครับ
ครับ
ฝากใครนะครับ
อ๋อฝากฝากเอ่อ ฝากให้คนอยู่แถวเวสเกตครับ ก็เห็นว่าแบบช่วงนี้แบบเหนื่อยๆไง พูดชื่อเลยเหรอ
กระซิบก็ได้กระซิบใส่ไมค์
กระซิบเหรอครับ พี่ เป็นการ <laughs> รอเล่นนะครับจริงๆก็อยากจะให้ พี่หนิง รอเล่นนะครับรอเล่นนะครับ ก็มีอยู่คนเดียวแหละที่ให้อ่ะ อืม
เหลือแค่ชื่อแล้วตอนเนี้ย
อยากให้ชื่ออยากได้ชื่อเลยเหรอ
อยากได้ชื่อเลยครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะใช้หรือเปล่าอ่ะดิ อืมเดี๋ยวถามก่อนละกันว่าแบบจะใช้หรือเปล่า อืมโอเค ก็ให้น้องกล้องครับให้น้องกล้อง
แค่นี้เนาะ
โอเค
บันทึกภาพทัน ทัน โอเค
ถ้าให้น้องกล้องเดี๋ยวใส่เพิ่มละกันครับผม อ่า
พิเศษใส่ใจใส่ไข่ต้มด้วย
ใช่พิเศษใส่ไข่ต้มครับ
เรียบร้อยไหมครับ
ช่วยแฟนอินเตอร์นิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ ใส่หน้าเลยค่ะ Put yes make yes is the flower.
โอเคครับทุกคน
โอเค
ก็
ดีมากค่ะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ เก่งค่ะ
อ๋อ อยากรู้ว่า
ว้า
อันนี้คือใส่แบบใส่แช่ ใช่ไหมครับ แบบแช่อ่าง
ขัด เป็นสครับครับ
อ๋อสครับ ใช่ อ๋อสครับแบบสครับตัว
เรียบร้อยไหมครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อนะกูปิดฝา โอเค ปิดฝาได้เลยนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการปิดฝา
ปิดไงอ่ะ
ซึ่งแฟนๆของโทมัสก็ทำตามโทมัสเลยด้วยการใส่ทุกอย่างลงไป แล้วปิดมันให้เรียบร้อย โอเค ปิดฝาได้เลยนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ มันจะแข็งหน่อยนึงนะครับ ไม่หน่อยด้วยนะแต่เราทำได้ทำให้เพื่อนด้วยนี่แหละ
เลิศ
สครับเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูครับ ฮันนี่ <laughs> เหลือฮันนี่ที่อยู่บนโต๊ะ ที่ตอนนี้ใส่ตอนไหน เพราะว่าปิดฝาแล้ว อ๋อ สามารถเก็บเอาไว้ชงกับมะนาวแล้วก็น้ำโซดาได้
อืม
เพราะว่าวันนี้เราใช้เสียงค่อนข้างเยอะ อ๋อถ้าใครอยากจะใส่ตัวน้ำผึ้งนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ ไม่ต้องเปิดแต่ว่ามันแข็งนิดนึง ไม่เป็นไรก็ได้ โอเคครับ คุณครูครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรกันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการเพ้นขวดนะครับ ตาม reference นะครับ หรือว่าตามแบบจินตนาการที่เราคิดมาไว้แล้วนะครับ ซึ่งจะมีสีนะครับ วางเอาไว้ให้ทุกโต๊ะเลยนะครับ ซึ่งแฟนๆสามารถที่จะเริ่มเพ้นได้เลยนะครับ โทรมาเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผมหุยคืออยากอย่างแรกที่จะบอกคือปากกาสวยมากเลย ไม่ทราบว่าซื้อจากไหนหรอครับ บี ทู เอส นะครับผม
รอบที่สี่สนสนใจกิจกรรมต่อไปเลยไหมครับ
คือ
บี ทู เอส
<laughs> คือแบบส่วนแบบส่วนตัวผมอะที่แบบทำงานมาใช่ไหมแบบมันจะมีแบบให้แบบให้เซ็นอะไรพวกนี้ด้วยอะครับผมก็รู้สึกว่าแบบอืมอยากได้ปากกาดีๆจาก บี ทู เอส มาเซ็นบ้างจังจะได้แบบสบายมือ
เอ อ ฝากเอ่อพี่ผู้จัดการเอาไว้นะครับ น้องเรียนแล้ว ว่าปากกาต่อไปนี้ จาก บี ทู เอส นะครับ
ครับผม คืออ๋อผมอยากเล่าเรื่องมากเลยคือแบบตอนเด็กๆอ่ะผมชอบไป บี ทู เอส มาก ให้ทายว่าผมไปดูอะไร ทำไมทุกคนบอกว่าผมดูการ์ตูนนะ ผมไปดูปากกา คือตอนเด็กๆใช่ไหมผมอะไปแบบชอบไปดูดินสอกดตอนนั้นแบบตอนประถมเลยไปดูกับแม่แล้วแบบเพื่อนๆอะใช้แบบอันนี้กัน ตอนนี้แบบไม่ทราบว่าแบบยังอยู่อยู่ไหมแบบเขาผลิตเขาเลิกขายผลิตหรือยังเป็นชื่อว่า ยูนีเจลสักอย่างหนึ่งครับที่แบบไอ้ตรงที่จับมันนิ่มๆผมมาชอบมากเลยตอนนั้นจำได้ว่าแบบซื้อมาสองร้อยบาทแล้วแบบผมก็มาใช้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 ปั๊บแล้วทีนี้แบบเหมือนเคี้ยวเจลก็เลยแบบหยิกเจลฉีกออกสรุปแล้วก็คือพังก็เลยแบบไปใช้อันเดิมครับแล้วก็ตอนมัธยมใช่ไหมก็แบบขึ้นมาอ๋อตอนประถมผมอยู่อัสสัมแล้วเขาต้องให้เขียนแบบคัดคัดไทยคัดลายมือไทยแล้วเขาต้องใช้เอ่อปากกาหมึกซึมแล้วเนี่ยผมก็หาแบบเออแบบซื้อจากไหนดีอ่ะเพราะว่าผมใช้ปากกาหมึกซึมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมก็เลยแบบเออใช้ไปประมาณแบบห้าครั้งก็พังทุกครั้งเลยครับแต่พอแบบมาเจอ บี ที เอส ปั๊บนี่เอ้ย บี ทู เอส ขอโทษครับ ก็เลยแบบอุ๊ยเห็นมีปากกาอัน ดา พูดชื่อแบรนด์ปากกาได้ไหมครับ เอาเป็นว่าเป็นปากกาหมึกซึมสีเทาแล้วกันครับผม แบรนด์สีเทาอุ้ยใช้ดีมากเลยเห็นเพื่อนใช้แล้วแบบโห ดูดีมากๆผมเลยลองใช้ดูสรุปเข้ามือเลยชอบตัวนั้นมาก
ครับ
ก็นั่นแหละครับผมแล้วพอโตมามัธยม ผมชอบดูปากกา ก็เลยแบบ ปากกา ศูนย์จุดห้า เป็นแบบปากกา ลูกลื่นนะครับก็แบบชอบเขียนอะไรพวกนี้เพราะมันต้องเขียนโน้ตไวปากกา ก็เลยแบบเออชอบซื้อมาเก็บซื้อมาตุนแล้วก็ซื้อมาเขียนเองบ้างครับ ก็สนุกดีแล้วตอนนี้นะครับก็มา บี ทู เอส เพื่อมา เพื่อมาขายของ <laughs> แล้วก็มาหาพี่ๆด้วยครับผม นี่
เก่งมากโทมัสเท่ากับคนไทย
อุ๊ย พูดไปเรื่อย <laughs> แต่คือจริงๆแล้วผมชอบ marker มากเลย marker สวยมาก
marker ใกล้ฉัน
<laughs> อุ๊ย อยากแบบ อืมอยากได้ marker กลับบ้านจังเลย
รับทราบค่ะกดเลยคุณครูครับเรามากด ปากกา marker ใกล้ฉันกัน
ก็คือแบบ marker แบบสีแบบ
โอเค เริ่มเลยไหมฮะ
marker คือแบบเริ่มเริ่มเลยครับเริ่มระบายสีเลย
ได้เลยครับ
คือ marker สีสวยมากเลยอะครับอันนี้พูดจริงๆชอบมาก เอาเป็นสีอะไรดีวันนี้วัน วันอาทิตย์สีแดง เชื่อไหมครับทุกคนว่าผมเกิดวันอาทิตย์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมน่าจะเกิดวันอาทิตย์ ถ้าจำไม่
ถ้าจำไม่ผิด
ครับเพราะว่าแบบ อาม่าผมอะชอบแบบซื้อเสื้อ สีแดงมาให้ตอนวันเกิดก็เลยแบบโอเคน่าจะเกิดวันอาทิตย์แล้ว อันนี้คือวาดได้เลยใช่ไหมครับคุณครู
คุณครูครับ